เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมต้องบอกว่า ผมห่างหายจากการ เฮ้ย จริงๆผมก็ไม่อยากใช้คำว่ารีวิวเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารีวิวทีไรนี่มันมีประเด็นตลอดนะครับจะสังเกตว่าหน้าหลังนี่ผมเริ่มไม่ค่อยจะรีวิวตัวละครแล้วแต่แบบ ตัวนี้มันไม่ได้เว้ยเพื่อน <laughs> ตัวนี้มันกำลังเป็นมีมอยู่ในช่วงนี้ผมก็เลยว่าเฮ้ย ในเมื่อมันเป็นมีมอย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรที่จะพลาดตัวที่มันเป็นมีมตัวที่มันน่าจะก่อดราม่าถุยนะฮะเออก็มาดูกันว่าคนเล่นกากๆอย่างผมเนี่ย จะใช้เจ้านี่ออกมาได้เก่งได้เวอร์ได้โหดอย่างที่บางคนมองว่ามันดีขอแค่ได้ stack มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน นะฮะสำหรับโกคูแบ็กต้องบอกว่าผมไม่ได้เกลียดอะไรโกคูแบ็กตัวนี้เลยนะเว้ย มันเก่งมากๆเลยนะแล้วก็ผมชอบมากเป็นตัวที่ถ้าไม่ตายสวยมากๆเลยแต่ก่อนแนวชอบดูมากแล้วก็เนี่ย เป็นไงลิงก์เต็มสิบ ถ้าไม่รักจริงไม่ทำให้เอ้าเฮ้ย นี่ไม่เต็มสิบได้ไงวะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้มา test กับด่านเบจิโต้สีแดงแล้วก็ทีมที่อยู่ก็แน่นอนว่าจะเป็นทีมซามัตนะครับซามัตอย่างเดียวครับซามัตลงไปรัวๆนะครับผมแล้วก็มีปิกโกโลเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีตัวแล้วอะ มันมีแค่นี้เนาะก็มาเดี๋ยววันนี้ ไปลุยกันเลยครับพูดแล้วก็ลุยเลยนะฮะ เอาเลยครับผมเรามาดูในด่านจริงๆเลยดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเบจิโต้นะครับมันไปกองข้างหลังกันแบบนั้นนะฮะ เฮ้ย ถ้าแบบนี้แล้วก็นะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะตายนั้นมีสูงมากเลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ item อ่าน้องนี่ช่วยก่อนละกันนะ โอ้โห คือถ้าผมเอาไปไว้ข้างหลังนี่มันคือมันโดน มีสิทธิ์แตกสูงเพราะฉะนั้นผมจะยอมโดนเพียงแค่หนึ่งหมัดพอครับผมว่าไม่น่าตายนะฮะ มาต่อเลยนะฮะมา อย่างเงี้ยแหละผมว่าสามารถเราไหวหน่าไหวชิวไหวชิวมาครับอย่าโดนทำให้ตายนะมึงคนอะไรมันจะดวงซวยขนาดนั้นวะไม่มีหรอกสามล้านแปดครับ แต่ไปไว้ข้างหลังมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับว่ามันตีเราเยอะมาก โอ้กูเสียวหวาดเสียวโอเคครับตีเบิ้ลสวยงามครับ stack เออเราเรียกว่าอะไรนะ stack มันเพิ่มอะครับผมเบจิโต้ โอ้โห stack สามรอบแบบนี้หมายความว่า แข็งเก่งแน่นอน อืม stack เบิ่มเบิ่มคือลือเลยโอ้โห โอ้โหโชว์ต่อยสี่รอบโคตรโหดโคตรเก่งโคตรอันตราย บ้าเฮ้ย เป็นไงโอ้โหตัวนี้นี่ เทพแห่งการ stack ชัดๆครับ คือเจอตัวดีนี่ขอให้บอกครับ โอ้โห ฟินเลยครับ มารีวิวแบบนี้ฟินเลยครับ ฟินตัวแตกเลยครับ โชว์แบบมาถึงแบบเปิดมาก็โชว์ เขาเรียกว่าอะไรนะ โชว์ตีเบิ้ลไปสามรอบตึงๆครับ โอ้โห ต้องบอกว่า พลังป้องกันนี่น่าจะ พรึบต้องบอกงี้ ขึ้นพรึบ สบายครับแบบนี้เบต้องบอกว่าโกคูแบของเราน่าจะ น่าจะแข็งแกร่งที่สุดเลยครับตอนนี้ โอ้โหเบจิโต้มันก็แค่แบบว่าตัวแบบ ตัวกระจอกกระจอกนะ เออเนี่ย ถ้าไม่ตาสวยจริงว่ะเบจิโต้เนี่ย <laughs> ขอแวะชมมันหน่อยนะ <laughs> อืมดูดีก็ไม่เบื่อนะครับ ขนาดเราเป็นคนโดนนะ เราก็รู้สึกไม่เบื่อว่าต้องตามันเท่เลย ครับ ผมบอกเลยว่าโกคูแบ็กเราพังงาดแน่นอนเพื่อน เพราะว่าเราแบบ เรา stack มาดีอ่ะต้องบอกงี้เรา stack มาดีฮะ ไปครับผม ไปครับ ไปครับผม มามามา เออ มาดิ เออ มาดิ ต่อยมาเยอะ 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 เออ ต้องบอกว่าเดี๋ยวให้โกคูแบ็กโผล่มาอีกทีนะฮะ จะโชว์ตีเบิ้ลแบบรัวๆนะฮะ เพราะว่าเราเจอคนดีเมื่อไหร่ โกคูแบ็กเรามักจะเก่งครับ ต้องบอกว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องเจอกับตัวดีคุยตัวดีนะถึงจะเก่ง แต่จะบอกว่าเป็นข้อเสียก็ไม่ได้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นจุดบกพร่องเล็กน้อยละกันนะครับ ต้องเจอกับตัวดีเท่านั้นนะฮะ ถึงจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีโอกาสที่จะตีเบิ้ลใช่ปะวะ ผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขอเปิด <laughs> ลองเปิดเว็บดูอีก เฮ้ยแม่งเอ้ยตัวเปิดเว็บดูเนี่ย เออ ใช่แหละที่จะเปิดแล้วคือมันเจอตัวดีมันเก่งนะฮะ ต้องบอกแบบนี้ ผ่านไปสาม turn แล้วนะฮะ ไปครับผม เราต้องใช้ item ช่วยพังงาดนะฮะ จนกว่ามันจะแปลงร่างนะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ประมาทนะฮะ เดี๋ยวตายนะฮะ โอ้โห ตอนนี้พลังป้องกันรอบไปเกือบสี่แสนแล้ว บ้าเอ้ย เก่งเหลือเกินตัวนี้ โอ้โห ภูมิใจนะ ตัวโหดตัวนี้ตัวโหด โอ้โห ตัวนี้ตัวโหด เออ มาครับ แต่ความสามารถนี่จะโหดขนาดนี้ได้ ต้องเจอกับตัวดีเท่านั้นนะ ถ้าไม่เจอกับตัวดีก็อาจจะ ตึงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับผม คือมันจะสูญเสียความสามารถในการตีเบิ้ลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีความสามารถในการตีเบิ้ลตรงนี้ก็ <laughs> ก็ ก็ ก็ไม่กากหรอกนะฮะ เออ ไม่น่ากากนะฮะ ไม่กากเลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้แซะนะครับผม อันนี้คือแบบว่าเรารีวิวตามจริงนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เจอตัวดีนี่อาจจะตึงเล็กน้อยนะฮะ มาครับผมไปแล้วครับ สี่แสนสามครับ วิ่ง แรง รุนแรงไหมหือ เออ ติดเบิ้ลเบิ้ลนี่เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเร็วแต่กันเยอะเดี๋ยวกูเสียวมึงตาย เฮ้ยเมื่อกี้มันโอกาสไฮเชนกูไปบนนี้อ่ะ โอ้โห ไม่หล่อเลยอ่ะรอบแรกยังหล่อเลยเพื่อนรอบหลังไม่หล่อแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีเวลาให้หล่อเยอะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีเวลาให้หล่อเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโผล่มาอีกน่าจะหล่อได้กว่านี้ฮะ เออเออมาดิเอาเฮ้ยไอเทมเรายังอยู่นะครับไม่ต้องใช้ครับ ไหวตึงแน่นอน เฮ้ยเอาไปดิ เฮ้ยตัวนี้มันรู้สึกมันจะลิงก์กันดีนะ หน้าเน่าเนี่ยโอ้โหยอด หมดเกิน เฮ้ย ถ้าเกิดออกมาแล้วมันแปลงร่างนี่ผมไม่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เทมมันจะตายไหม เฮ้ย ถ้าเราไม่ใช้เหรอ ถ้าไม่ใช้เพื่อนจะตายแทนป่าวะผมเสียเพื่อนตายแทนวะ เออ สามารถได้ของจริง สีแดงมันก็เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ อืม เนี่ยทีนี้มันไม่ใช่ถ้าไม่ตายนะกูถามจริงทีนี้มึงไม่ใช่ถ้าไม่ตายนะ ใช้หน่อยดิกูรออยู่ อืม สามล้านเก้านะไอ้โหยนี่ไอ้นี่ตีแรงกันเนี่ยตัวข้างตู้เนี่ย โอ้ มาแล้วนะผมต้องทำเสียงหล่อตลอดนะครับเวลาโกคูแบ็คแปลงร่างนะครับเพื่อน เออมาครับผม ที่เราจะไม่ใช้ไอเทมดีไหม ถ้าเราไม่ใช้ไอเทมนี่ถือว่าจะเป็นการลบหลู่ แฟนคลับโกคูแบ็คไหม ลิงก์ไหนดีสุดวะ เฮ้ย ลิงก์นี้ดีกว่าเหรอ บ้านะโอ้โห ตอนนี้ stack พลังป้องกันเขาไปถึงห้าแสนแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าเวลาเจอกับตัวดีนี่เขาค่อนข้างที่จะ stack ได้ค่อนข้างโหดมากเลยนะฮะผมแล้วก็เพิ่มคี <coughs> เจ็บเจ็บคอแล้วนะฮะ จะเพิ่มอ่าคีบวกสาม attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครตัวร้ายด้วยนะฮะผมต้องบอกว่าเจอกับตัวละคร ตัวดีนี่เขาโคตรพังงาดนะฮะเพราะฉะนั้น ต้องกราบขออภัยแฟนคลับ โกคูแบ็กจริงๆนะคือผมจะไม่อยากใช้ไอเทมเงี้ย ผมอยากลองไปวัดนะครับถึงแม้ว่าไอตัวข้างหลังนี่น่าจะตายชัวร์นะฮะ ไปเราขอไม่ใช้ไอเทมได้ไหมห้าแสนนี่ผมว่ามันเยอะแล้วนะ มาผมว่ามันเยอะแล้วห้าแสนนี่คือเยอะแล้วคือใช้ไอเทมอะยังไงแม่งก็รอดเว้ย นะผมว่าใช้ไอเทมยังไงแม่งก็รอด เพราะฉะนั้นขอ test จัดจัดเลยละกันไอ เออ ห้าแสนนี่มันต้องแบบ ต้องเจาะไม่เข้าแล้วไหม ไอ้แต่ตัวข้างหลังนี่กูเสียวตายมากเลยว่ะ แม่งเอ้ย โชว์มา โชว์มาให้ให้โลกเห็นโกคูแบ็กว่าเองอ่ะ มันของจริงเว้ย ห้าแสนเนี่ยไม่ใช่ของตั้งโชว์นะเว้ยไปลุย อย่าไปกลัว โอ้โหตีไม่เข้านะฮะโอ้โห เอ้าแบบนี้หมายความว่ายังไงอืม มาดีไม่เป็นห้าแสนนะครับ ไม่เป็นไรหรอกบอกเลย ไม่ โอเคครับเรามาเจอกับโบลี่กันบ้างดีกว่านะมาดูกันว่าถ้าเจอตัวร้ายเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะโอ้โหต้องบอกแบบนี้เลยนะต้องบอกว่าเมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุนะครับที่เอ่อโกคูแบล็กผมโดนทีเดียวตายนะฮะเมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะทุกสิ่งทุกอย่างนี่สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมไอเราก็คิดว่า stack นั้นจะพอแล้วนะแต่มันก็ไม่พอนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าจะต้อง stack ถึงขนาดไหนนะครับแต่ทางที่ดีเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเราไม่ประมาทนะแล้วเราใช้ item ไปมันก็จบเหมือนกันนะก็คือเราก็ผ่านแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับหนูหนูนะครับอย่าไปทำตามนะครับหรือว่าคนที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าไม่ต้องทำตามนะเมื่อกี้ผมแค่อยาก test เฉยๆว่าห้าแสนเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอกับเบโต้ครับเพราะไอ้บ้านนั้นมันยิงแรงเหลือเกินนะฮะโอ้โหกระเครียดเลยนะมึงยิงแรงไปไหนนะมันโดนลด damage จริงปะวะ <laughs> ผมก็รู้สึกสงสัยก่อนเหมือนกันนะครับอืมแต่มันยิงแรงนะมาดูมาดูแบบว่าเจอตัวร้ายมั่งนะครับ ว่าโกคูแบ็กเราจะเป็นอย่างไรนะฮะ เพราะว่าเจอตัวดีมันมันเก่งอยู่แล้วอ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันเทพซ่าครับ ต้องบอกแบบนี้นะมันเจอตัวดีมันค่อนข้างเก่งอยู่แล้วไม่ค่อยห่วงนะ แต่เจอตัวร้ายเนี่ยมาดูนะครับ มาเจอตัวร้ายครับผมเอามันขึ้นไปหน้าเลยนะผมต้องการให้มัน stack ครับ ไป โอ้โห สองล้านเจ็ดเหรอ สองล้านเจ็ดอ่ะเฮ้ยเพื่อน อืมอย่างว่ามันต้องออกมาเรื่อยๆไงมันถึงจะเก่ง เออเฮ้ยของจริง โกคูแบ็กเอาว่ะ ไงล่ะ เฮ้ยเอาเว้ย มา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  ของจริงว่ะโกคูแบ็กอะอย่าไปด่ามันนะเว้ยน่าจะแบบว่าเป็นเกิดเกิดความอื้อหือ อะไรครับนี่ แต่เราสีม่วงอยู่แล้วไงล่ะ มามา โบลี่ดูแบบโดนตีแรงมากเลยนะ โอ้โหสิบสาม เออโอ้โห โคตรแรง เออจบเออปิกโกโลจบโบลี่กับโบลี่อะโดนฝ่ามือยมทูต อืม ปิกโกโลนี่ของจริงไม่ว่าจะตัวดีตัวร้ายปิกโกโลบอกกูตบหมด กูตีเข้ารู้ทุกสีด้วยมึง เออ โคตรโหด มาแล้ว พระเอกมาอีกแล้ว แปลงร่างพร้อมกันเลยนะครับโอ้โหมันจะหล่ออะไรขนาดนี้ มา เฮ้ยเราไว้ตอนแรกเลยว่าเพราะว่า โอ้สามแสนสองคือไม่ธรรมดานะครับเรื่องแต่งนี่เราอย่าดูถูกเขานะครับ ของจริงนะตัวเนี้ยบอกเลย โอ้ย โอ้โห จอดแม่งเอ้ยแม่งซับดีว่ะอันนี้ซับดีนะ เออ หกล้านสามไม่ธรรมดานะฮะ damage ถึงอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ดีนะครับผม มือบอยโคตรเท่ โอ้ โคตรโหดเอาเรื่อง แปลงร่างแล้วโหดนะครับผม คือแต่เสียดาย เสียดายว่าทำไมจะต้องเป็นตัวดีด้วยวะคือถ้าเป็นแบบ เขาเรียกว่านะตัวร้ายอ่ะ ไม่สนตัวร้ายตัวดีได้ไหมมันจะดีกว่านี้นะ แต่โชคดีนะที่พอเราแปลงร่างแล้วอ่ะโอ้โห เดี๋ยวนะ สามแสนห้าเลยเหรอ เมื่อกี้มันทำป้องกันเราสามแสนกว่านะเว้ยโห แรงจังวะ มึงแรงไปปะเนี่ย stack เท่าไหร่ถึงจะพอครับผม หืม กูตายก่อนไหมเนี่ยกูถามจริงเนี่ย มันต้องตายก่อนผมผมเชื่อเว้ย มันตายก่อนผมผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ โกกนี่แหละ มั่นใจเลยว่ามันตายก่อนผมอย่างแน่นอนมอกเข้าไปอีกทีนึงมันก็ตายแล้วเป็นไงเรียบร้อยโอเคของจริง ได้ <laughs> เทสแน่นอน เออไปดิ มาครับมาครับ เฮ้ย ไม่นะ เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะโอ้โห โอเคครับผมตัดมานี่เลยนะครับแล้วก็กลับมาดูนะครับตอนนี้พลังป้องกันของเขามากถึงสี่แสนไปแล้วนะครับแต่ ผมจะบอกว่าเออต้องกลับทำเสียงหล่อเหมือนเดิมนะฮะคือต้องบอกว่าเออโกคูแบ็กตัวนี้เมื่อกี้พลังป้องกันเราก็ห้าแสนกว่านะครับแต่เราโดนเออเบจิโต้นะครับมัน ลำกระบี่ใส่ทีเดียวถึงก็แตกเลยและนี่คือ โบลี่นะฮะ เราจะ test กับโบลี่อย่างนั้นน่ะหรือ อืม ว่าอย่าเลยดีกว่านะฮะเออน่าจะโดนแฟนคลับโกคูแบ็กด่าไปมากกว่านี้นะฮะเรา stack ต่อไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก็ test แล้วกันนะฮะผมกลัวครับกลัวมันตายอะ บ้าเอ้ยเนี่ยสถานการณ์จริงเราควรที่จะใช้ item ช่วยนะฮะ มันจะได้ไม่ตายง่ายนะครับนะฮะต้องแบบนี้นะฮะตอนนั้นผมอาจจะแบบเออคุ้มคลั่งไปนิดนึงนะฮะเราต้องใช้ item ช่วยเขานิดนึงนะครับผมไปครับผม ถ้าไม่ตายสวยที่สุดนะโอ้โหชอบมากอันนี้อันนี้ชอบจริงนะ เออติดขีด้วยไงล่ะ เนี่ยแต่อืมคืออ่าเนี่ยติดอย่างเดียวเลยคือแม่งเจอตัวร้ายทีแม่งต้องไปพึ่งพึ่ง passive ส่วนตัวพึ่ง potential นะฮะ ว่าเอ้ย ไม่เป็นไรครับเรา stack ไปเรื่อย อืมพูดแต่ขนาดไม่ได้เจอตัวตัวตัวดีนะยังเกือบเกือบห้าแสนเลยนะเพื่อนก็ถือว่า stack ค่อนข้างไวนะฮะผมว่ามันทำมาเพื่อเพื่อกลบจุดอ่อนตัวเนี้ย ไม่งั้น stack ไม่น่าทันว่ะ <laughs> จริงๆนะไม่งั้น stack มันไม่ทันเว้ยไม่งั้นจะแตกก่อน เออ อันนี้คือเราปลอดภัยประมาณ ว่าแม่งตายก่อน นะฮะว่าแม่งตายก่อน โบลี่เนี่ย ดูดิ เนี่ยนี่เจอแก๊งเนี้ยก็ตายแล้วเนี่ย เนี่ย เจอแก๊งนี้ก็ตายแล้วมั้ง เฮ้ยมึงไม่ต้องใช้หน้าหรอกมันจะตายแล้วสงสารมันไปเพิ่งเลย ให้โกคูแบ็กกูได้โชว์ อย่านะเอาจะเอาตายนะ อย่าเลยเว้ย <laughs> กูไม่เอาตายแน่เลยว่ะแม่งเขียวอีมาขนาดนี้ เอออย่าอย่านะอย่านะอย่าอย่า กูแบ็กเห็น อย่าตายนะมึงเออ เออโอเคพอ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 เออโอเคเหลือบ้างเหลือบ้างเหลือข้างหลังบ้างใจเย็นลูกเคนโอ้ยตัวข้างหลังนี่ดาวลุงเลย โอ้ยโอ้ โอ้ต่อยแรงเลย เฮ้ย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 ไม่ตายหรอกมึงอื่นไว้นะ เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเออ เหลือเหลือบ้างเหลือคนอื่นบ้าง เออ จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย อือ มามาของจริงอะมาครับผม โอ้โหมาครับผมกับทำเสียงหล่อเหมือนเดิมนะฮะ ต้องบอกว่า พลังป้องกันนั้น พุ่งสูงขึ้นถึงห้าแสนเจ็ดผมว่า มาแล้วถึงเวลาละเพื่อน เฮ้ยถ้ากูแปลงร่างเนี่ย มันจะดีกว่าเดิมไหมเอาแปลงก็กูอยากดูอะ โอ้ ลิงก์เหมือนเดิมเลย ทางวันนั้นนะครับเพราะว่าผมว่าเราเราได้เทสจริงแล้วมาห้าแสนเจ็ดนะเว้ยไม่ตายหรอก จะมาตายอะไรบ่อยเกินทุเรศ ระดับพระเจ้าขนาดนี้ไปเลยโกคูแบทโชว์ให้เด็กมันดู ห้าแสนเจ็ดอ่ะมัน stack ของจิ๊กแปดแปดโอ้แปดแปดเลยนี่ตอกเลขสวย โชว์ให้เด็กมันดู ห้าแสนเจ็ดอ่ะไม่ใช่ของตั้งโชว์เออ มึงมึงตื่นด้วยมึงเลยมึงเออ ร้อนสิ ไปคลิไหมคลิ เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยมาโอ้โหสแต็กตั้งหลายรอบบ้าไม่ตายหรอก อีเบาเบาโบลี่ เบาเบา มันน่าจะสแต็กถึงหกแสนกว่าแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห หกแสนก็เอาไม่อยู่อีกเหรอ โอ้ย แต่ก็โชคดีนะครับที่เรายัง ต้องบอกว่าเรายังโชคดีนะที่แบบว่าไม่ตายนะโอ้โห ผมว่าเมื่อกี้มันน่าจะเกือบไปหกแสนห้าได้แล้วนะฮะ ยังไม่พอนะครับกับสำหรับพวกด่าน challenge นะฮะ อืม น่าคิดน่าคิดนี่ถ้าไปด่านหลังๆที่เป็นพวก Ultimate Red Zone โอเมก้าเชนลอนนี่เราไม่ตายเลยเหรอวะ <laughs> อืมอย่าพูดอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับจาก มุมมองของเอ่อสตรีมเมอร์ผู้นี้นะครับว่ามีความรู้สึกต่อโกคูแบ็กอย่างไรนะครับผมไปเราไปล่าสรุปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเรามาหน้าสรุปกันเลยดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ผมเล่นเนี้ยเนี่ยผมรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้ไป test กับโอเมก้าเชนลอนนะเพราะผมรู้สึกว่า อืมไม่น่าจะรอดว่ะนะครับก็ เอาเป็นว่าตามสภาพที่ผมเห็นก่อนเลยนะครับ ข้อดีคือไปกับทีมเอ่อ ทีมเนี้ยทีมที่เป็นพวกโกคูแบ็กอะเฮ้ยแม่งเก่งว่ะ damage ไม่ไม่เบานะครับแรงมากแต่อาจจะ เอ่อไม่ได้รุนแรงตอนที่มันออกมาสักนิดนึงแต่ข้อดีเลยคือลิงก์ง่ายซึ่งจากแต่ก่อนอะแม่งเราก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าตอนที่เล่นโกคูแบ็กสีม่วงตัวนี้สิ่งที่เกลียดที่สุดคือแม่งลิงก์ห่วยแตกมากแต่อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเอ่อเขาเรียกว่านะ มันไม่มีคิบวกมาให้ด้วยครับแต่ตอนเนี้ยมันมีคิบวกมาให้เพิ่มแล้วบวกกับองค์ประกอบทีมค่อนข้างที่จะเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน EZA ใช่ไหมไอ้นี่มัน EZA เสร็จแล้วก็มีไอ้ตัวนี้มาอีกนะครับมาทำให้ทีมเนี้ย มันลิงก์กันได้ดีเลยแล้วมันก็เล่นง่ายมากนะเล่นสนุกด้วยนะครับร่างแรกอาจจะค่อนข้างแบบ คาดหวังก็ไม่มากมากไม่ได้เรื่อง damage นะครับผมแล้วแต่ในเรื่องแปลงร่างแล้วเนี่ยโอ้โหโว้ยของจริงเลยแถมหล่อด้วยแปลงร่างนี่คืออย่างเอานะครับบอกแบบนี้เลยนะครับ แปลงร่างนี้ต้องบอกว่าหวังพึ่งเชื่อถือเชื่อใจได้นะครับโดยเฉพาะที่เกิดคุณต้องบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะข้อดีแบบโคตรๆเลยคือเมื่อเจอกับศัตรูตัวดีนะครับอันนี้คือแบบโอ้โหเกิดมาเพื่อฆ่าคนดีครับเอาง่ายๆคือถ้าเกิด เอาไปลงเนี่ยโกคูแบ็กเจอใครที่มันรู้สึกว่าไอเนี่ยไอหมอเนี่ยมันเป็นคนดีเมื่อไหร่นะโอ้โหผมบอกเลยไอคนนั้นได้เตรียมตัวตายได้เลยนะเพราะว่าความสามารถในการที่จะแบบเข้าไปยับหน้ารัวๆของโกคูแบ็กตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโหดมากเนี่ยผมมันคือความสามารถที่ดีแล้วแบบดีควรที่จะไม่ควรที่จะเป็น super class อย่างเดียว <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะตามมาด้วยข้อเสียแหละครับสิ่งที่ผมรู้สึกไม่รู้สึกอะเล่นนะเออมันก็คือความรู้สึกแหละเพราะว่าต้องบอกว่านี่คือการรีวิวความเห็นส่วนตัวของผมนะคือแบบ เฮ้ยคือพอไม่เจอตัวดีเนี่ยเริ่มมีปัญหาในเรื่องของการ stack แล้ว นะครับมันอาจจะ stack ช้ากว่าตอนที่เจอตัวละครตัวดีต้องบอกเลยว่าการที่เจอกับคนดีนะครับ เอ่อเบจิโต้เออเป็นถุยเบจิโต้แหละแม่งโกคูแบ็กเนี่ยมันจะ stack ได้ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยแล้วเอาง่ายคือ stack ไปถึงห้าแสนเนี่ย ได้โดยที่ใช้เวลาแค่ ห้าถึงหก turn เนี่ยมันไปได้ถึงระดับนั้นแล้วนะเว้ยเพราะว่า stack แม่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบเลยไม่ว่าจะเป็นร่างเล็ก ร่างก่อนแปลงหรือร่างหลังแปลงเนี่ยคือแม่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบโอ้โหเยอะมากนะ stack ดีมากๆถึงบอกว่าเวลาเจอคนดีเนี่ยแม่งโคตรเก่งเลย stack ห้าแสน หกแสนเนี่ยสบายนะเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปห่วงเรื่อง stack มากขนาดนั้นแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเจอตัวร้ายนะครับด้วยความที่ไอ้พูดกันไม่ได้อีกเพราะว่าผมแม่งเกือบดาวลุ้งไง ต้องบอกว่าใครที่มีประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะนรกแตกพอสมควรเพราะว่าคุณไม่มีในเรื่องของการ ใส่เอ่อ potential ตีเบิ้ลมาให้แทบแทบหา แทบได้น้อยมากมันจะทำให้การตีเบิ้ลของคุณอะ หวังผลได้เฉพาะร่างที่เป็นร่างโกคูแบทร่างนี้เท่านั้นเพราะร่างนี้มันมีความสามารถในการตีเบิ้ลมาให้แล้วก็เป็นโอกาสอย่างสูงที่จิตทำให้ตายแต่ร่างแรกนี่คือบัตรซบเลยนะ คุณแม่งลุ้นอย่างเดียวอะ ลุ้นอย่างเดียวเลยไม่ได้มีความสามารถตีตีเบิ้ลมาให้แล้วนะมันจะมีแค่ความสามารถที่หลังแปลงร่างเท่านั้นมันจะทำให้การที่ตัวละครตัวเนี้ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่าไม่ ไม่ค่อยอยากจะเชียร์หยิบมาใช้สักเท่าไหร่นะนอกจากคุณจะอวยมันจริงเพราะว่าอาจจะทำให้คุณเล่นยาก ยากมากเลยแต่กลับกันถ้าเกิด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณเจอไปลงกับด่านตัวดีอ่าเนี่ยเอาไปได้เลยเพราะว่ามันมีความสามารถในการตีเบิ้ลอยู่แล้วมันจะทำให้ตัวละครตัวนี้ stack ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยต้องเชียร์ว่าปลดประมาณ หนึ่งดาวอะหนึ่งดาวขึ้นไปกำลังดีแล้วก็ปลดได้สองดาวหรือดาวลุงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมเนาะต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ stack ง่ายนะครับเออก็ผมมองว่ามัน stack ง่ายจริงๆด้วยมันแบบปั๊บปั๊บแป้งแบบห้าแสนแล้วอะนะครับเนาะก็ส่วนข้อเสียอย่างอื่นก็มีไหมนอกจากเจอตัวดีเนี่ยไอ้เจอตัวร้ายเนี่ย ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ คือ <laughs> อืมพอมันไม่มีการ์ดไม่มีลด damage red zone สมัยนี้ stack ไป แทบจะไม่ค่อยช่วยเลยในความรู้สึกผมนะขนาดหกแสนแล้วห้าแสนแล้วก็ไม่ไหวว่ะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ด่านหลังๆนี่แม่งตัวไหนที่ไม่มีพวกลด damage ไม่มีพวกการ์ดเนี่ย ถ้าจะ stack ไป pure ๆสู้เนี่ยมันค่อนข้างจะแอบจะตึงๆนะอันนี้ต้องบอกเป็นความคิดส่วนตัวผมว่าแม่งแอบจะแบบ ไม่ไหวกับการไอ้พวกมีลด damage เนี่ยถึงแบบมันจะไม่ได้ stack อะไรเยอะ แต่ด้วยความว่าลด damage เป็นก้อนนะเพื่อนมัน มันดีกว่า stack อะ stack นี่แม่ง คุณต้องแบบวัดใจระดับหนึ่งเลยนะเออคุณต้องวัดใจระดับหนึ่งนะถ้าคุณ stack ไปไม่พอเนี่ยแม่ง ผมว่า stack ประมาณเจ็ดแสนแปดแสนอะน่าจะพอรับ damage ของตัวละครโหดๆได้อยู่นะครับคือผมไม่อยากเอาไป test โอเมก้าดีกว่าเพราะน่าจะตุยอะ <laughs> โอเมก้ามันตีแรง เนี่ยเออเอาว่า test อันนี้ก็น่าจะพอเห็นเป็นไอเดียได้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวดี test มากเดี๋ยวเดี๋ยวผมหลุดแขวะมันอีกนะ <laughs> เพราะว่าขนาดตอนอ่านคลิปโชว์นี้ก็ทำเสียงหลอกกับมันไปเยอะเลยนะไม่ได้อันนี้ก็คือแบบแกล้งๆมาแหละเนาะอย่าไปต้องขอโทษแฟนกับโกคูแบ็กด้วยนะเออผมไม่ได้อะไรกับมันนะแต่แบบมันอดอดล้อไม่ได้อ่ะมันเป็นมีมมันเพื่อนเออตัวละครบ้าอะไร EZA มันเป็นมีมเนี้ยอันนี้สารภาพนะก็แอบมีล้อมาด้วยแหละ <laughs> อย่าถือโทษโกรธผมเลยนะเอาเป็นว่า EZA มาจากที่ตอนแรกผมคิดว่าแม่งจะ stack ยากแม่งกับเอ่อเป็นว่า stack ง่ายไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะเพราะ stack แม่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มัน stack ได้ค่อนข้างดีและยิ่งเจอตัวละครตัวดีนี่โคตรของโคตรเล่นง่ายเลยนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยถ้าเกิดคุณเอาไปเล่น Ultimate Red Zone ด่านยากๆอ่ะ ไม่แนะนำ เจ็ด เจ็ดแสน up ให้เลย stack แค่ประมาณเจ็ดแสนหรือไม่ก็คือใช้ item แต่อย่างที่บอกคือด่าน ยากๆอ่ะ คุณจะต้อง maintain การใช้ item ให้ดีถ้าจังหวะไหนที่ item หมดอ่ะ งานเริ่มหยาบแล้วเขาบอกไว้นี่งานเริ่มหยาบแล้วนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ประสบการณ์รวมถึงฝีมือในการเล่นแล้วล่ะนะเพราะว่า Ultimate Red Zone แม่งค่อนข้างตึงแล้วครับแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังกะจังหวะหรือว่าคำนวณก้อนก้อน damage ที่จะรับจากบอสยังไม่ค่อยจะชำนาญอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแล้วมันทำให้การใช้ item ของคุณอะในการที่จะปกป้องตัวของตัวละครในทีมคุณนะค่อนข้างที่จะลำบากฉะนั้นก็เล่นบ่อยๆครับเราจะพอจะกะได้ว่าแล้วพอจะรู้จังหวะแล้วว่าไอ้ตัวนี้น่าจะไหวไม่ไหวเนี่ยอย่างไอ้โกคูแบ็กเนี่ย ผมรู้แล้วว่าแม่งอย่างเงี้ย ต้อง stack ประมาณไหนแม่งถึงจะใช้คำว่าพอรับได้สำหรับผมแม่งต้องมากกว่าเจ็ดแสนแล้วถ้าอย่างเงี้ยทรงเนี้ยนะ หรือไม่ก็ใช้ item ช่วยในจังหวะที่มันจะไม่รอดแน่ๆนะครับผมเอาไว้ว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้นะครับก็สุดท้ายนะก็ต้องบอกว่า เอ่อมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็อย่าเครียดอย่าซีเรียสนะครับอย่าด่าไอ้เจ้าของช่องนี้มากนะเพราะว่าผมมารีวิวทีไรเนี่ยผมรู้สึกว่า <laughs> กูเสี่ยงตายทุกทีเลยนะครับนานๆจะมารีวิวทีนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ได้จริงเพื่อนมันมีมอ่ะ <laughs> โอ้โหกูแบ็คนี่มันเก่งจริงเลยบ้าเฮ้ยไปครับผมก็เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม